แขนแขน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินข้าวแลงอีกแล้วนะจ้าทุกคน เมนูมื้อนี้กะปลาหมึกเนาะ ลวกปลาหมึกนะจ๊ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ห่อผักเนาะจ้ะเนาะ ผักกะโอ้ยหลาย ทั้งมะแตง ทั้งสลัด กะหล่ำ มีผักอีเลิศ ผักชี ผักโบ โอ้ยหลายหลายทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พ่อบ้านเพิ่นตำเนาะ กับมีน้ำจิ้มหวานของน้ำพริกนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยเด้อจ้า มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกัน
มาครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเพิ่นน้ำพริกก่อน เพิ่นยื้อไม่ถึงเนาะ
เอานี้ไป
โอเค เดี๋ยวเอาปลาหมึกให้
หนวดก็ได้
ปลาหมึกเป็นตาแซ่บทุกคน
เอาผักสลัดด้วย
โอ้ แม่เอาให้
มาเลยครับน้องนะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวแม่เอาให้
ต้องตัวแล้วครับ
พ่อบ้านเพิ่นโละเป็นโตเลย ดุย ตากับยายกินอยู่ข้างหลังเด้อจ้ะ แล้วก็น้ำพุก็อยู่ข้างหลัง
เขาเพิ่งจะเริ่มกินเมื่อกี้
เดี๋ยวจักหน่อยก็มาโกน แบบ ชอบแบบเป็นหนวดๆ นี่ มักแบบเป็นหนวดๆเนาะ เสื้อข้าวปุ้นเนาะทุกคน
เอาตาออกเนี่ย
แบบห่อเมงเนาะ เมงปลาหมึกจ้ะทุกคน เมงปลาหมึก
เสียดายมันไม่มีอันนั้น น้ำจิ้มอันนั้นเนาะ
น้ำจิ้มเปรี้ยวมากเลยอะ
มันไม่มีน้ำจิ้มเมี่ยงอันนั้นอะ
เออ เดี๋ยววันใหม่ค่อยทำ วันนี้ มื้อนี้พ่อบ้านโชว์ฝีมือทุกคน
พ่อทำเองหมดเลย
พ่อบ้านโชว์ฝีมือมื้อนี้
ไม่มีใครช่วยเลย
ใช่
แม่ไปนั่ง <laughs> แม่นั่งไลฟ์สด พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวเนาะ วันหยุด วันหยุดทุกคน ซอยกัน ซอยกัน
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก้านมันต้องใช้ความพยายามมากเลยนะ กว่าจะยื่นไป
จะยื่นทำไม
ยื่นเอาก้านไปเลย แบบหนวดมันอร่อย
เอาแป้งไหม
มันเยอะอยู่
กัดไม่ได้ กัดไม่ได้แป้ง คนบ่มีแข้วมันกัดไม่ได้เลย
ทีละคำ
น้ำจิ้มเผ็ด
คำเล็กๆ เพราะว่าผักสลัดมัน
เผ็ด เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนำเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ
ซีฟู้ดมันจะมีสองแบบก็คือ เป็นสีนี้แล้วก็สีเขียว เนาะ สีเขียวแบบละเอียดเลย
แบบนั้นเขาปั่นเอาไง
อืม
อืมอืมอืม
เอาวางไว้ตรงนี้แหละวางไว้นี่แหละ
อืม
แต่พ่อแบบ พ่อตำเอา
โชว์ฝีมือใช้
ซื้อปลาหมึกมา โหลนึงทุกคน กินผักหลายๆเอา
ไม่งั้นตาก็ยากก็หลายเติบเลย
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
พ่อบ้านเพื่อนเอสแบบอันนั้นพร้อม
อืม
ดูเมื่อกี้ข้างหลังแม่ พ่อบ้านเพื่อนอันเอสแบบกอยพร้อมเนาะเพื่อตากับยาแมันบอก
อืม
แบบกอยพร้อมทุกคนกินกับข้าวแบบ
มีก้อยนิดนึง
กอยเสิร์ฟมาคิดข้าวโคนะทุกคนเอสคือกอยหอยเนาะ คล้ายๆกัน
แต่ทำนิดเดียว จำตอนนั้นได้ไหมเหมือนตอนที่เราไปซื้อปลาทูสุดเลย ที่เขาแถมปลาหมึกให้ตัวหนึ่ง
อืม พูดยังไงพี่มันเผ็ด
ไปต่อราคา
ก็ซื้อร้านนั้นแหละ
ก็ไปต่อราคาไปไปมามาได้ปลาหมึกตัวหนึ่ง เห็น
เดี๋ยวมันคนเลยนะ
เหนียว
เหนียวเลย
แจ่วเพิ่นเอ็ดแบบเหนียวเหนียว
อืม
กินหนวดมันเลยเนาะทุกคน แบบหนวดแบบหนวด เอาซ้อนตักเอาข้าวปุ้นถ้านิ้วไม่ถึง
อืม
เดี๋ยวจะข้าวปุ้นเนาะ
อันนี้พ่อไม่ได้ทำ
ไอ้เมียงเนาะเมียงปลาหมึกเนาะจ้ะ หรือว่า ปลาหมึกห่อผักเนาะ
มีหางปลาหมึกไหม
อืมเอามา
อยากกิน ไม่
อืม
เคี้ยวง่าย
อืม
อืมอันนี้เป็นหาง
อืม
รสดี
อืม
เจียวนะ
หอม
กินซีฟู้ดอ้อดิ อู้เป๊ะ
อร่อยชิมเลย
หอมผักชี
ได้อยู่
มันไม่เห็น
อยากกินอันแบบนั้นอ่ะ
อืม
อืม
ให้ลูกตัวหนึ่ง
เอาหนวดไปเคี้ยวไม่ได้
แต่จ๋าไม่เห็นแจ่วแล้ว
โอ้ <laughs> ตัวใหญ่มากใหญ่เท่ามือเลยอ่ะดูดิ อ้วนอ้วน
วันนี้เน้นผักแม่ก็เน้นผัก
หนูไม่เน้นผัก
พอมาไม่กินกับข้าวอ่ะ กินกับข้าวเหนียว แม่กินกับข้าวปุ้นกับผัก
แม่เอาสลัดอีก
เอาสลัดอีกเหรอคะ
อือหือ
น้ำพริกกินผักเก่งเด้อจ้ะทุกคน
กลับมาไหม
กะหล่ำก็มีนะ
อืม มันจืดเกินไป
แม่กินแบบห่ออย่างเดียวเลยทุกคน
เหมือนกัน
นวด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  ปลาหมึกโกยเด้อแต่ปลาหมึกโกยเป็นโตเนาะ
ก็ เวลานึ่งปลาหมึกทำไมพ่อชอบหั่น
หึ
ทำไมชอบหั่นปลาหมึก ทำไมไม่เอาแบบเป็นตัวเลย อย่างเงี้ย
ให้มันสุกเร็วแล้วก็ให้มันสวยงาม
อืม แต่หนูว่าแบบนี้ดีกว่า
โชว์ โชว์กล้องหน่อย
กินเป็นตัวเลยเนาะ
เออ อือหือกรุบมาก
คำเยอะเยอะต้องเอ็ดปากกว้างๆส่งท้ายคำนี้เนาะจ้ะทุกคน
สุดท้ายป่ะ
นี่แม่ส่งท้าย
เพิ่งจะได้7-8 นาทีเอง
แซ่บบอก
อืม
ว่าไม่ได้มาคำเยอะ
แซ่บบอก
บ้านนี้จะมักกินผัก ถ้าเป็นเมนูผักถ้าเป็นเมนูผักเนี่ย
ตัวใหญ่มากจะเหลือเท่านี้
กินเก่ง
ก็
ลาก่อนลาก่อน
กำลังแซ่บ
8 นาที
เดี๋ยวยังจะกินต่อนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเหงาโพดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย